คลิปนี้ก็จะมาบอกเทคนิคและวิธีการตัดต่อ โปรแกรมนี้ทำง่ายไม่สลับซับซ้อน ซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้ หลังจากที่เราถ่ายมาถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตมาแล้วก็มากด ถ่ายแล้วกดหยุดก็ถ่ายไปเรื่อยกดหยุดถ่ายแล้วกดหยุดไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะทำการตัดต่อเราก็กด ลูกศรสีดำอยู่ตรงกลางมีขอบสีขาวนะครับ กดไปแล้วก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับผม มันก็จะเป็นช็อตที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ โปรแกรม Edit นะครับ เปิดขึ้นมานะครับผม พอเปิดขึ้นมาก็มาเจอ ในช็อตที่เราถ่ายมาผมถ่ายเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะ เอาช็อตที่เราถ่ายเก็บไว้นะครับ ไปทำการตัดต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้รวบรวมคลิปก่อนนะครับ รวบรวมช็อตก่อน ถ่ายไป แล้วแต่เราจะเอากี่ช็อต นะครับไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับผม ถ่ายพอถ่ายไปแล้วเราก็จะเอาคลิปพวกนี้ไปตัด อันนี้ผมถ่ายเป็นตัวอย่างให้ดู ผมใช้แอปใช้กล้อง Edit ในการถ่ายทำตัดต่อ ถ่ายแล้วกดหยุดแล้วก็กดถ่ายต่อนะครับ เก็บช็อต ไปก่อนนะครับตอนนี้ แล้วก็ไปทำการตัดต่อทีหลัง ถ่ายแล้วกดหยุดด้วยนะครับ กดหยุดแล้วก็ถ่ายต่อ กดกด อาจจะไม่เอาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมถ่ายเก็บ ไปเฉยแต่ว่าการเอาจริงก็อาจจะลบออกก็ได้ครับ อันไหนไม่เอาก็ลบออกนะครับผม อันไหนไม่มีไม่ไม่เกี่ยวข้องก็ลบออกไป ตอนนี้ก็มาถึง ช็อตที่เราจะทำการตัดต่อแล้วนะครับ มาถึงช่วงแรกของการตัดต่อแล้วนะครับ ก็ ช็อตแรกนะครับผม ก็จะเป็น ภาพที่นั่งของจอมยุทธนะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เลยนะครับผม ใส่เอฟเฟกต์ก็ เรากดให้เป็นสีก่อนนะครับ กดไปให้มันขึ้นสีขึ้นขอบ ขอบเหลืองก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าเอฟเฟกต์นะครับ เราจะใส่เอฟเฟกต์นะครับ เลื่อนมา กดเข้าไปนะครับ เลือก การการซูมนะครับผม เลือกการซูม กดถูกนะครับ กดถูก อันแรกได้แล้วนะครับ อันที่สอง ถ้าหากว่าเรามีการซูมอยู่แล้วผมว่าไม่ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ เลื่อนไปดูผมจะไม่ใส่นะ หรือจะใส่ก็ได้นะครับ ใครต้องการจะใส่ก็ใส่ใส่ก็ได้หาตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำไปไวหน่อยนะครับเพราะตัวนี้มันมีการซูมอยู่แล้ว ลองใส่ตัวนี้ลองดูนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกต์ใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ ใส่ตัวอื่นลองดูก็ได้ แต่ว่าผมจะใส่ตัวที่ง่ายๆนะครับส่วนตัวอื่นมันซูมผมซูมอยู่แล้ว เวลาเพื่อนถ่ายเวลาเวลาถ่ายเราก็ถ่ายนิ่งๆก็ได้ที่ที่จะมาซูมหรือจะมาทำเอฟเฟกต์นะครับ ก็อันเป็นเป็นการเสร็จแล้วนะครับ ก็โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับการตัดต่อ ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ที่มากดให้กำลังใจ จะแชร์เก็บเอาไว้ดูหรือเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ก็ได้นะครับ ใครมีปัญหาเรื่องการตัดต่อ ก็คอมเมนต์ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม